โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่การติวสอบวิทยาศาสตร์นะครับ ปลายภาคนะครับ คลิปที่สอง การเกิดภาพบนกระจกเว้าแล้วก็เลนส์นะครับ ทีนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลย อ่ะ มาดูกระจกก่อน กระจกนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือกระจกเงาราบกับกระจกเงาโค้ง นะครับ กระจกเงาราบ ก็คือกระจกที่เราใช้สองหน้าใช่ไหมครับ อ่า ใช้สองหน้าสองอะไร โอเค ทีนี้กระจกเงาโค้งนะก็จะมีโค้งเว้าแล้วก็มีโค้งนูนนะครับ ประโยชน์ของกระจกเว้าเช่นกระจกส่องฟันนะครับของทันตแพทย์ ไฟฉายอย่างนี้นะครับ กระจกนูนเช่นกระจกที่ติดตามสามแยกนะครับ ที่จะได้เห็นภาพมุมกว้างๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีกระจกมองหลัง นะ กระจกมองหลัง ของรถ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำจากกระจกนูนเช่นเดียวกัน การเกิดภาพในกระจกแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เราจะมาเริ่มที่กระจกเงาราบก่อน กระจกเงาราบ นี่ อันนี้คือด้านหน้ากระจกฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้คือด้านหลัง กระจกเงาราบจะให้ภาพเสมือน นะครับเอาเขียนตรงนี้ให้ภาพเสมือน ภาพเสมือนหัวตั้งนะครับ ภาพเสมือนหัวตั้ง โอเค เกิดเกิดภาพที่หลังกระจก นี่คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือวัตถุ วัตถุ นี่คือภาพ อ่าวัตถุก็คือของจริงนี่แหละ นี่คือภาพเกิดภาพหลังกระจกนะครับ หลังกระจก โอเค ทีนี้ ความสูงหรือขนาดนะครับ ขนาดวัตถุกับขนาดภาพจะมีค่าเท่ากันเลย ขนาดภาพ เท่ากับขนาด วัตถุ แล้วก็ระยะระยะก็คือระยะห่างนะครับ ระยะห่างระหว่างระยะห่างของวัตถุ กับระยะห่างของภาพ จากกระจกนะครับ จะมีค่าเท่ากันเลย ก็ระยะภาพ นะครับ เท่ากับระยะ วัตถุ อันนี้คือการเกิดการเกิดภาพนะครับ การเกิดภาพบนกระจกเงาราบ นะอ่ะโอเค อันนี้ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับ ก็ เกิดภาพเสมือนหัวตั้งที่มีขนาดเท่ากับวัตถุนะครับ แล้วก็ระยะภาพกับระยะวัตถุมีค่าเท่ากัน อ่ะโอเค ทีนี้ตัวนี้แหละทีเด็ดนะครับ กระจกเว้าน่าจะออกเยอะเพราะว่ารายละเอียดของกระจกเว้าค่อนข้างเยอะนะครับ กระจกเว้าจะให้ภาพที่มีลักษณะเหมือนเลนนูนเลย เพราะว่ากระจกเว้ากับเลนนูนเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกัน ก็คือมันทำหน้าที่ในการรวมแสงครับ รวมแสง อ่ะโอเค แสดงว่าถ้าเราเรียนแค่กระจกเว้า นะครับเรียนแค่กระจกเว้ากระจก เลนส์นูนเราก็ไม่ต้องไม่ต้องศึกษาเลยเพราะว่ามันมันให้ภาพลักษณะเดียวกัน สมมติว่ากระจกเว้าให้ทั้งภาพจริงภาพเสมือน เลนส์นูนก็ให้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือน นะครับเหมือนกันเลย ทีนี้เรามาดู กระจกเว้าเนี่ยกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าวัตถุอยู่ไกลมากๆไกลมากๆนะฮะ ไกลมากๆไกลแค่ไหนไม่รู้ก็คือระยะอนันต์ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันจะเกิดภาพที่มีลักษณะเป็นจุดที่จุดโฟกัสนะครับ นี่แสงมันจะเดินทางมาอย่างนี้ ปึ๊บแล้วมันก็จะมาตัดกันที่จุดโฟกัสพอดี นะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งวัตถุอยู่ไกลมากๆจะเกิดภาพจริง เกิดภาพจริงนะครับที่มีลักษณะเป็นจุดเกิดที่ไหนนี่ครับที่จุดโฟกัส โอเคอันนี้คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองครับ กรณีที่สองก็คือกรณีที่วางวัตถุอยู่ไกลจากกระจก วางวัตถุอยู่ไกลจากกระจกมากกว่าจุด C จุด C คือตรงนี้ จุดกึ่งกลางจุด F คือตรงนี้นะครับ C จะเป็นสองเท่าของ F สมมติว่า C เท่ากับยี่สิบ F จะเท่ากับสิบนะครับวัดมาอย่างนี้ ห่างจากกระจกนะ นี่ ประมาณนี้ทีนี้ถ้าเกิดวางวัตถุไว้แถวนี้ นะตรงนี้นะครับ ไกลจากกระจกมากกว่า C สมมติว่า C มันยี่สิบเซนใช่ไหมยี่สิบเซนก็เท่าไหร่ล่ะยี่สิบเอ็ดเซนยี่สิบขึ้นอ่ะ ที่การเกิดภาพเป็นยังไงครับเราก็วาดเส้นสองเส้นครับที่เราเรียนมา เส้นสองเส้นเส้นที่หนึ่งขนานกับเส้นแกนมุกเส้นนี้เรียกเส้นแกนมุกนะ เส้นแกนมุก <coughs> อ่ะลากขนานมาชนที่กระจกเลย ปึ๊บ นี่คือขนานแล้วนะ แล้วก็ไปตัดจุดตัดจุด F ครับจุด F นี่ได้แล้วหนึ่งเส้นนะครับ นี่คือเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองอาใช้เป็นสีเขียวให้ลากจากจุดเดิมครับปลายสุดของวัตถุให้ไปตัดจุด C เนี่ย C อยู่นี่นะลากไปเลย ปึ๊บ นี่ มันตัดกันตรงไหนตรงนั้นคือตำแหน่งที่มันเกิดภาพครับ ตัดกันตรงไหนตรงนั้นคือตำแหน่งที่เกิดภาพมันเกิดภาพตรงนี้ เดี๋ยววาดภาพนะวาดภาพนะเอาไปสีส้ม วาดจากเส้นแกนมุกลงมา หัวลูกศรทิ่มลงนะครับเพราะมันตัดกันข้างล่าง เกิดภาพอะไรครับ เกิดภาพจริงครับ ภาพจริงหัวอะไร หัวกลับเห็นไหมครับลูกศรชี้ขึ้นแต่ว่าภาพที่เกิดมันชี้ลงเห็นไหมครับ ภาพจริงหัวกลับ เกิดหน้ากระจกครับ เกิดหน้า หน้ากระจก ขนาดเป็นไง ขนาดเล็กนะครับภาพเล็กกว่าวัตถุอ่ะเขียนย่อๆนะ ภาพเล็กกว่า วัตถุ นี่ แล้วก็ เอาฉากรับได้ครับ เอาฉากรับได้ อ่ะโอเคอันนี้คือเป็นกรณีที่สองนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือวัตถุอยู่ไกลมากๆกรณีที่สองก็คือวางวัตถุไกลจากกระจกมากกว่าจุด C อ่ะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวลบเอารูปเดิมนี่แหละลบให้หมดเลย กรณีอื่นก็ทำเหมือนกันนี่แหละครับทำเหมือนกันนะ อ่ะสมมุติว่า เราวางวัตถุไว้ที่ ตำแหน่ง C กับ F คือตรงนี้ อ่ะข้ามมาเลยนะ ถ้าวางตรงตำแหน่ง C นะครับลองทำดูมันจะได้ภาพที่มีขนาดเท่ากับวัตถุเลย นะได้ภาพที่มีขนาดเท่ากับวัตถุแต่เป็นภาพจริงนะครับภาพจริงหัวกลับ เหมือนเดิมตรงไปไหน ตรงไปกระจก ตัดจุดไหนครับจุด F นี่คือเส้นที่หนึ่ง อีกเส้นหนึ่งลากจากที่เดิมตัดจุดอะไรครับจุด C ก็ลากลงมาปึ๊บโอ้เบี้ยวนิดนึงนะครับ อ่าลากลงมา นี่มันมาตัดกันข้างล่าง ตัดกันข้างล่างก็วาดภาพลงมาเลยจากเส้นแกนมุกวาดลงมาปึ๊บ นี่ เป็นภาพอะไรครับเป็นภาพจริง ภาพจริงก็คือรังสีมันตัดกันจริงๆนะครับมันตัดกันข้างหน้าภาพจริงหัวอะไรหัวกลับ อ่าหัวกลับ ขนาดเป็นไงครับขนาดใหญ่ ขนาดภาพ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าวัตถุ นี่ โอเคนะครับขนาดภาพใหญ่กว่าวัตถุ เอาฉากรับได้ เอาฉากรับ คำว่าเอาฉากรับก็คือเอาฉากมารับข้างหน้ากระจกมันก็จะเกิดภาพบนฉากนั่นแหละ ถ้าเราไม่เอาฉากมารับเราก็จะไม่เห็นภาพโอเคนะครับ ทีนี้มันก็จะมีกรณีอื่นๆอีกตามไปนะครับลองทำดูอันนี้น่าจะพอได้อยู่ จะข้ามไปเร็วๆจะข้ามไปเร็วๆเดี๋ยวลบอันนี้ก่อน เมื่อกี้วางตรงนี้ใช่ไหม อันนี้บอกไปแล้วนะครับวางตรงนี้ก็บอกไปแล้ววางตรงนี้ครับ บอกไปแล้วต่อไปวางตรง F อันนี้จะไม่ว่านะจะบอกเลยว่ามันไม่เกิดภาพครับ ไม่เกิดภาพหรือจะตอบว่าเกิดภาพที่ระยะอนันต์ก็ได้ครับระยะอนันต์คือที่ไหนไม่รู้ เกิดภาพที่ระยะอนันต์ อ่าแต่ถ้าวางตรงนี้ครับสีแดงเน้นย้ำ เอาตัวสีแดงเลยวางตรงนี้ ห่างจากกระจกน้อยกว่า F สมมติว่า C มันคือยี่สิบ F มันคือสิบ ถ้าวางห่างจากกระจกน้อยกว่าสิบ น้อยกว่าสิบนะครับจะเกิดภาพเสมือนหัวตั้ง ตรงนี้นะ ก็ ตรง ตัด F ใช่ไหมปึ๊บนี่คือเส้นที่หนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงคือตัด C มานี่ แต่ลากมาแล้วมันไม่ตัดไหมครับแต่เราต้องสมมุติให้มันไปข้างหลังด้วยนี่ เป็นรังสีสมมุตินะครับมันมาตัดกันข้างหลังเห็นไหมครับ แสดงว่ามันจะเกิดภาพเสมือนหัวตั้งที่หลังกระจก แล้วก็มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีขนาดใหญ่ จำไว้ว่า ภาพเสมือนที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ภาพเสมือนที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุต้องเกิดจากกระจกเว้าเท่านั้นนะครับ ต้องเกิดจากกระจกเว้าถ้ากระจกเว้าเกิดได้เลนส์นูนเกิดได้ไหมเกิดได้ โอเคนะครับอ่ะทีนี้ กระจกเว้าเสร็จเรียบร้อยเลนส์นูนเหมือนกันเลยนะเลนส์นูนเหมือนกัน ต่อไปกระจกนูนโอ้โหอันนี้ง่ายกระจกนูนมันจะเกิดภาพเหมือนเลนส์เว้าครับ เพราะสองอันนี้มันทำหน้าที่เดียวกันก็คือกระจายแสงครับ กระจายแสงอาจจะมีถามในข้อสอบนะนี่ กระจกนูนกับเลนส์เว้าทำหน้าที่รวมแสงหรือกระจายแสงกระจายแสงนะครับ ด้านนี้ด้านหน้าด้านนี้ด้านหลังจุด C อยู่นี่จุด F อยู่นี่อันนี้คือ อ่ะกระจกนูนนะ กระจกนูนจะให้ภาพแค่ลักษณะเดียวไม่ว่าจะวางวัตถุตรงไหนก็ช่างนี่ ข้างหน้ากระจกตรงไหนก็ช่างเกิดภาพลักษณะเดียว สาธิต วางวัตถุไว้ตรงนี้ อ่ะ เหมือนเดิมครับอย่างที่เราเรียนมาลากเส้นสองเส้นใช่ไหมขนานกับเส้นแกนมุกไปติดที่กระจกปุ๊บตรงตัด F ปุ๊บลงมาแบบนี้ นี่คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็คือให้ลากจากที่เดิมปลายวัดปลายของวัตถุแต่ไปตัดจุดอะไรครับตัดจุด C เอาเป็นอีกสีหนึ่งแล้วกันเป็นสีส้มอ่ะ ตัดจุด C C อยู่นี่นะลากให้ตรงปึ๊บไม้บรรทัดเทียบดีๆอ้าว เห็นแล้วว่ามันตัดกันตรงไหนตัดกันตรงนี้ครับ เราก็ลากวาดวัตถุขึ้นมา เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนภาพเสมือนนะครับ ภาพเสมือนหัวอะไร หัวตั้งนะครับภาพเสมือนต้องหัวตั้ง หัวตั้ง อ่ะเดี๋ยวนะ ภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดเป็นไงเอ่ยขนาดเล็กครับ ขนาดเล็กกว่าอะไร กว่าวัตถุครับ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ แล้วก็เกิดหลังกระจกด้วยเกิดหลัง อ่าเกิดหลังกระจก ถ้ามันเกิดหลังกระจกมันเอาฉากไปรับได้ไหมล่ะไม่ได้ครับ เอาฉากรับไม่ได้ เอาฉากรับไม่ได้ เห็นไหมครับ วางตรงไหนก็เกิดภาพแบบนี้วางตรงไหนก็เกิดภาพแบบนี้ก็คือภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุอาจจะเล็ก เล็กกว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็คือเล็กกว่าวัตถุแน่ๆ เอาละโอเคกระจกนูนเป็นยังไงเลนเว้าเป็นอย่างนั้นแถมนิดนึง น่าจะ คือ คือคนที่สายตาสั้นนะ สายตาสั้น ต้องตัดแว่นที่ทำจาก เลนเว้านะครับ เลนเว้าเลนเว้า นะ สายตายาว สายตายาวนะ ต้องทำจากเลนอะไร เลนนูนนะทำจากเลนนูนนะแว่นขยายทำจากเลนนูนนะครับเลนอ่ากล้องกล้องจุลทรรศน์ไอ้กล้องที่ส่องวัตถุเล็กๆอ่ะ ก็ทำจากเลนนูนเหมือนกัน เลนนูนสังเกตยังไงคือตรงกลางมันจะหนานะครับส่วนเลนเว้าคือตรงขอบมันจะหนา อ่ะโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีคลิปต่อไปคลิปสุดท้ายนะครับก็คือ ดาราศาสตร์แล้วก็อวกาศนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ